สวัสดีครับ พบกับช่อง Creative Aqua ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องน็อตกับสกรูกันนะครับ ซึ่งหลายท่านผมเชื่อว่ายังใช้คำพูดผิดๆกันอยู่นะฮะ แม้แต่ช่างบางคน ก็ยังพูดสลับกันไปสลับกันมา วันนี้เรามาแยกกันว่าอะไรคือน็อตอะไรคือสกรูน็อตคือ แบบนี้ครับ จะต้องมีตัวเมียใช้ร่วมเสมอนะครับ ตัวนี้คือน็อตตัวผู้ ตัวนี้คือน็อตตัวเมียนะครับ จะใช้กับพื้นผิวงานที่ไม่มีเกลียวอยู่ นะครับ ต่อไปคือสกรู สกรูก็คือใช้กับพื้นผิวที่ในรูที่เราจะเจาะหรือจะขันเนี่ยมีเกลียวอยู่ข้างใน หรือจะไม่มีเกลียวก็ได้ แต่ว่าตัวนี้จะสร้างเกลียวตอนที่เราเจาะเข้าไปนะครับ จะใช้ตัวเอง เกลียวของตัวเองในการยึดเกาะ คราวนี้ก็รู้กันแล้วนะครับ ว่าอะไรเป็นน็อตอะไรเป็นสกรูแตกต่างกันยังไง ต่อไปก็ใช้คำพูดกันให้ถูกนะฮะ เรียกกันให้ถูกด้วย